อะไรอีกอะ ไข่ขาว แม่ไข่ขาวเอาไข่มาทำไมอีกยะหล่อน
ตัวใหญ่มาก
ไม่ได้หมายความเพียงแค่ฉัน
วันนี้เรามาเหมา เหมาเอกภาพก็เหมาเอกภาพ โอ้กี่ลังเนี่ย โอ้เจ็ดลังนะครับ
สมาชิกวันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
สมาชิก สมาชิกของเราทั้งหมดสิบห้าคนนะครับ วันนี้สิบห้าคน
บ้านพูลวิลล่าหลัง
บ้านพูลวิลล่านะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วครับ เราเช็คเช็ค
อินบ่ายสอง
อินบ่ายสองนะครับ ก็จะพอดิบพอดี เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย
รู้ได้ไงว่าแกไม่ได้เปิดแมปอะ รถสีเขียวตามเรามา เปิดไฟเลี้ยวแล้วนี่หลังนี้แน่เลย
เดี๋ยวครับ
แล้วก็พี อืมบ้านหลังนู้น
อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำ เป็นวิวทุ่งนานะครับเป็นวิวทุ่งนาข้างๆ อ๋อนี่จะเป็นโซนครัวนอก โซนครัวนอกอยู่ตรงนี้ วิวทุ่งนา นี่ส่วนกลางจะเป็นตรงนี้
ไว้เขาจัดมาให้สิบห้าเต็มอยู่แล้ว อันนั้นจะให้พวกพี่เหมียวเลยพวกพี่เดือนเลย
นั่นจะเป็นโซน ครัวในครับห้องครัวใน
ให้พวกพี่เดือนพี่เหมียวนอน
อย่างนี้มีตู้เย็น
หนูจะนอนบนไหน
ก็จะเป็น ห้อง ห้องใหญ่ห้องหนึ่งนะครับ นี้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
ไม่งั้นเดี๋ยวให้งั้นให้เดี๋ยวให้จงกับไอ้พลอยสองคน
ไม้ ประตูก็จะเป็นกรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นห้องใหญ่
เออ นี่ไงหนูพี่วันพี่บอยก็นอน ได้
อันนี้มีที่นอนเสริม
อันนี้บอยนอนคนเดียว
นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง
อันนี้บอยนอนคนเดียว
นี่คือบรรยากาศบรรยากาศ
เดินได้เลยเดินรอบเลยโอเค อยากอยากกระโดดไปไหน
กุ้งเผา ตัวโตๆครับ
ต้องดูเซตแรกก่อนว่าโอเคไหม
อืม
น่าจะว่าไป
ตัวใหญ่มาก นี่โซนข้างนอก
เอาถึงขั้นสากกระเบือมาเลยทีเดียว
ทำกันกลางฝนกันเลยทีเดียวครับ
อ่าให้มันรู้ไปว่าเรือมาอย่างเยอะอ่ะ
เออ มีกี่ตัวครับเนี่ย
สามครับ
สามตัว
ได้ฮะ
บอกว่าให้เอายางประผมไปด้วยเอา
อ่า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  มาสิคะ อ่าอ่ามาแล้วมาแล้วนักกีฬาโอลิมปิกเรามาแล้ว หนึ่ง
หมดเวลาแล้ว
โอ้ยพี่มันได้ ดูดูสิน้ำหมดบ่อแล้ว
โอ้ยเปียกยิ่งกว่าสระหัวอีกตอนเนี้ย หัวจะไม่สระผม
โอ้โหลงมาเล่น
ไม่รอดละไม่รอดละ
ผมเปียก ไม่มีใดอ่ะ
โอ้โหมาเล่นน้ำไม่สระหัว
เขามีใดให้ไหม
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ร้องใหม่กันทียังไม่ได้ร้องเลย
หมูน้อยหมูน้อย Happy birthday
<laughs> อันนี้แย่งซีนแย่งซีนขโมยซีน
ใหญ่ไปเนี่ยใหญ่ใหญ่ไปเล็กๆเล็กๆมันไม่เสียดายเนาะ
เล็ก
เล็ก
ว่าจะเอาอันเล็ก
อ่ะเล็กๆ
เราจังหวะเลยเราร้องไม่ได้เราจังหวะเลย
นี่เป็นคน จะมองหาได้เป็นคน เป็นมาเด็กแค่ในฝัน ก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนาน
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอไซค์อยู่ในกทม ไอ้ใครด้วยรู้ตักสินรูปหล่อไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวซ้ายเดียวได้อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเด้า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเหมือนและคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก
เช็คเอาท์ออกห้าโมงนะครับ
อันนี้ก็อึดนะเนี่ย ร้องเพลงพอนะเราอ่ะ ไปเดอะไวท์เลยไปเดอะไวท์เลย
ส่วนอันนี้จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ มีสระน้ำเหมือนกัน แต่หลังนี้ยังยังยังไม่มีคนใช่ไหมครับ ไม่มีคนมาพักอ๋อเข้าวันนี้อ๋อ เป็นประมาณนี้นะครับ อืม
ที่ในส่ง
อ๋อ
เออเป็นหลังนี้ สองถามว่าเสริมได้ไหมก็เสริมได้ เออว่ะทำไมไม่ไปหลังนี้วะ
อืม